เสื้อแจ่มทวะ เออฉันให้ยายตาแล้วจะเอาของไอ้อิฟวะเอาเอาของอิฟดีกว่าจะได้ไม่ต้องให้ยายตาเอามาเพราะอิฟมันใหญ่อยู่แล้วล่ะ เนาะ
อีมีเสื้อกันหนาวให้ยายตาสักใส่สักตัวไหมพวกนี้หนาว
สิบหก
เอาติดไปก่อนแกกลัวหนาว
ติดไปก่อน <laughs> ติดไปก่อนพาเดินดูตลาดนัด ในเมืองในจังหวัดได้นี่ มาลัยมาช่วยลูกขายกับข้าว อืม เยอะมากเลย มาลัยมาช่วยลูกขายกับข้าว นี่ ดูไปเด้อดอกไม้นะ สิบแปดยูโรคูณสามสิบแปดคูณไปเพื่อนๆนะ เยอะเลย โอ้ดอกอันนี้บานแล้วอ่ะคำมันสัญญา หนึ่งอัน หนึ่งอัน หนึ่งยูโรห้าสิบ เนี่ยดอกคำมันสัญญาหนึ่งอันประมาณห้า ห้าสิบกว่าบาทหนึ่งอันหนึ่งดอกเนี่ย หนึ่งยูโรห้าสิบ สวยอ่ะ ยะเชิญนะ สวยๆทั้งนั้นเลยเพื่อนๆนะ คนเยอะมากเพื่อนๆคนเยอะ ไม่ไม่ค่อยถ่ายแล้วเจอคนเนาะ ส่วนมากมีแต่ผักกับผลไม้ดอกไม้ ส่วนมากมีแต่ผักผลไม้แล้วก็ดอกไม้ หาดูไอ้นั่นไม่เห็นมีเลย ไอ เขาเรียกว่าอะไรนะ ต้น ต้นแตงกวา Stanggurken nicht gefunden, nur Tomaten. Nur Tomaten, aber Stangurken nicht gesehen. Hm. Stanggurken nicht gesehen. เมื่อกี้เห็นหน่อไม้ฝรั่งอ่ะเขาขายกันกิโลละ สิบห้าสิบ หกยูโร ของยายขายแค่ห้ายูโรเองเพื่อนๆ ขายสิบห้าสิบหกสิบแปด ดูดิ ไม่ ของเขาไม่ได้ตัด ไปกินได้เลยนะหน่อไม้ฝรั่งต้องเอาไปต้องเอาไปตัดอีก ต้องเอาไปตัดขาออกอีก ตัดทิ้งอีกตั้งเยอะ หน่อไม้ฝรั่งของเขาของยายตัดออกหมดเลยไปถึงกินได้เลย ขายห้ายูโร โอ้นี่ ผลไม้ อืม โอ้สตรอเบอรี่ ผลไม้มาจากประเทศอื่นนะเนี่ย เขาเริ่มเก็บแล้วแหละเพื่อนๆเริ่มเก็บนี่ไงไปดูหน่อไม้ฝรั่งสีเขียว นี่สีเขียว ตลาดนะมันเขียนแปด ครึ่งกิโลแปดยูโร อันนี้ กิโลสิบสองกิโลสิบห้ามันเริ่มลดแล้วมันจะกลับบ้านแล้ว โอ้อันนี้สวยอ่ะนี่ โอ้ เขาเริ่มตลาดเริ่มวายแล้ว กิโลละสิบสองกิโลสิบห้านี่อันนี้ โอ้โหเปลือเลย นี่สีเขียวแต่ใหญ่ ใหญ่เล็กก็ ใหญ่เล็กก็ ใหญ่เล็กก็อร่อยเหมือนกันแหละเพื่อนๆนี่ ครึ่งกิโลแปดยูโร เขาเริ่มตลาดเริ่มวายแล้วเริ่มเก็บแล้ว โอ้มือแกอุ่นแท้
ไม่หนาวนะ โอ้โห ดูพุงกัน
หมดแล้วเพื่อนๆจะหนึ่งทุ่มแล้วเนี่ยนี่เห็นไหม เมื่อตอนกลางวันเต็มเลย ถึงเวลาเขาก็เก็บเขาจะปิดฟงปิดไฟเขาไม่ให้ขาย ขายเป็นเวลาเนาะ ลูกสาวมาลัย เสื้อแจ่มเถอะวะ เออฉันให้ยายตาแล้วจะเอาของไอ้อิบวะเอาเอาของอิบดีกว่าจะได้ไม่ต้องให้ยายตาเอามาเพราะอิบมันใหญ่อยู่แล้วล่ะ
อืม
เนาะ
นี่มีเสื้อกันหนาวให้ยายตะสักใส่สักตัวไหมพวกนี้หนาว
นี่เหรอนะสิบหกองศา
สิบหก
เอาติดไปก่อนแกกลัวหนาว
ติดไปก่อน <laughs> ติดไปก่อนก็หนาว
อ๋อเดี๋ยว เดี๋ยวคนหลายคนรู้จักด้วย
อะไรนะ
หลายคนรู้จัก
เออเดี๋ยวเดี๋ยวก็ไปลืมไปลืมไปลืมเออเออภาษาไทยเอออะไรลืมลืมไปลืมดัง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 คนดังคนดังใช่ไหม ไปลืมคนดัง
คนหลายคนรู้จักเรา
เออก็คนดังไง
ซุปเปอร์สตาร์
เออซุปเปอร์ดาราไงดาราดังไง
แปลว่าอะไร
ดาราดาราดังคนดัง
ดังไง เออคนดังไปลืม เออซุปเปอร์สตาร์ใช่ คนดังไปลืม
ยาย ถ้ามีแบบนี้นะขายแบบ